นี่คือคลิปที่จะพาทุกคนไป สิบ ที่เที่ยวสวยที่สุดในสวิตเซอร์แลนด์ประเทศในฝันของหลายๆคนที่ต้องไปสักครั้งในชีวิตนะ ซึ่งใครนะครับยังไม่เคยไปตอนจบเรามีบอกด้วยนะว่าทำยังไงถึงได้ไปแบบทั้งหมดนี้เลย แต่ราคาดีมากๆ ที่แรกครับ Grindelwald First ที่นี่คือสวรรค์ของคนรักภูเขาอยู่สูงประมาณ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด เมตรจากระดับน้ำทะเล เข้าถึงได้ด้วยการนั่งกระเช้าจากหมู่บ้านกรินเดลวัลด์จุดเด่นของที่นี่คือทางเดิน Cliff Walk ครับที่สร้างยื่นออกจากหน้าผาที่วิวพาโนรามาของเทือกเขาแอลป์เนี่ยใหญ่มากๆ แถมที่นี่นะครับยังเป็น Top of Adventure ของกิจกรรมกลางแจ้งหลายแบบเลย ทั้งเดินเขารถเข็นภูเขาแล้วก็zipline ที่สำคัญวิวด้านบนเนี่ยสวยมากที่ที่สองครับจุงไฟยอร์ดจุงไฟยอร์ดเนี่ยนะครับฉายาของเขาคือ Top of Europe ครับเป็นสถานีรถไฟที่อยู่สูงที่สุดของยุโรปเจาะอุโมงค์ผ่านภูเขาไอเกอร์แล้วก็เมิร์ชด้านบนเนี่ยขึ้นไปเราจะได้เห็นธารน้ำแข็งซึ่งเป็นธารน้ำแข็งที่ยาวที่สุดในเทือกเขาแอลป์และยังมีถ้ำน้ำแข็งที่ด้านบนเนี่ยเป็นธารน้ำแข็งจริงๆที่เราสามารถไปเดินเที่ยวได้ด้วย ต่อมาครับคือเมืองที่ตั้งอยู่ระหว่างทะเลสาบทูนและเบรียนส์ครับเมืองอินเทอร์ลาเกนเมืองที่ทั้งสวยแล้วก็เป็นศูนย์กลางการเดินทางของแถบนี้เลยมีถนนช้อปปิ้งที่น่ารักน่ารักที่สายนาฬิกาเนี่ยต้องชอบโดยเมืองนี้นะครับเราจะมาขึ้นรถรางขึ้นไปด้านบนที่ฮาเดคุมเพื่อดูวิวกันวิวด้านบนเนี่ยต้องบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะที่ที่สี่หมู่บ้านกรินเดวอลครับกรินเดวอลเนี่ยเป็นหนึ่งในหมู่บ้านที่เราว่าสวยที่สุดในสวิตเซอร์แลนด์เลยสวยเหมือนภาพวาดโดยใครที่เที่ยวโซนนี้นะครับแนะนำให้พักโรงแรมนี้เลยดีมากแล้วก็เดินทางสะดวกไอซ์กับแบงค์นะครับอยู่ที่นี่กันถึง สาม คืนเลยนะเดินทางไปกันต่อครับประมาณชั่วโมงนิดๆครับไปกันที่ลูเซิร์นครับเป็นเมืองที่มีตึกสวยๆสไตล์เยอรมันแต่ถูกโอบล้อมด้วยธรรมชาติที่สวยมากๆเริ่มจากสะพานไม้ที่เก่าแก่ที่สุดในยุโรปครับอย่างชาเปลบริดจ์ที่เป็นไฮไลท์ของเมืองนี้เลยผ่านเมืองเก่าถ่ายรูปริมแม่น้ำเมืองนี้ชิลมากมีเวลาแนะนำให้นอนสักคืนครับที่ที่หกแมทเทอร์ฮอร์นภูเขาที่ดังที่สุดในสวิตเซอร์แลนด์ครับภูเขาทรงสามเหลี่ยมสัญลักษณ์ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ตัวภูเขาเนี่ยจะมีรูปทรงที่เป็นพีระมิดแบบนี้เกิดจากการกัดเซาะของธารน้ำแข็งแล้วก็เป็นหนึ่งในยอดเขาที่ถูกถ่ายภาพมากที่สุดในโลกด้วยครับและที่ที่เจ็ดครับแน่นอนเราไปแมทเทอร์ฮอร์นเนี่ยก็ต้องไปแวะเดินเล่นกันที่เซอร์แมทครับเซอร์แมทเนี่ยจะเป็นเมืองปลอดรถยนต์ที่เงียบสะอาดแล้วก็วิวอลังการเป็นเมืองหลักในการเที่ยวแมทเทอร์ฮอร์นแถมเมืองนี้นะครับยังได้รับฉายาว่าเป็นเมืองที่มีบรรยากาศดีที่สุดแห่งหนึ่งของยุโรปเลยที่ที่แปดครับน้ำตกไร Waterfall ครับนี่คือน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปครับเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทิศทางของธารน้ำแข็งเมื่อกว่า หมื่นห้าพัน ปีก่อนใครนะครับที่มาสวิตหลายๆครั้งแล้วเนี่ยอาจจะยังพลาดที่นี่ไปต้องมาเก็บกันนะครับต่อกันที่หมู่บ้านเลเทอร์บรูแนนครับที่นี่เป็นหมู่บ้านหุบเขาที่รอบๆเนี่ยมีน้ำตกกว่า เจ็ดสิบ สายเลยนะเมืองในฝันของสายถ่ายรูปเดินไปมุมไหนนะครับเราก็จะสามารถถ่ายวิดีโอถ่ายรูปได้เหมือนโปสการ์ดที่เคลื่อนไหวได้เลยและแน่นอนที่สุดท้ายก่อนจบครับแวะเมืองเบิร์นเมืองซูริกเมืองหลวงแล้วก็เมืองใหญ่ที่สุดของสวิตกันหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าเบิร์นเนี่ยเป็นเมืองหลวงของประเทศนี้เลยแถมย่านเมืองเก่าเนี่ยสวยมากได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยยูเนสโกด้วยและตัวซูริกเนี่ยนะครับก็เป็นเมืองใหญ่ที่สุดของสวิตเซอร์แลนด์ถือว่าเป็นหนึ่งในเมืองที่เป็นจุดเชื่อมการเดินทางหลักของประเทศนี้เลยแน่นอนเราใช้เมืองนี้นะครับเป็นหลักในการบินเข้าออกในทริปนี้ครับและทั้งหมดนี้นะครับคือ สิบ จุดที่พวกเราว่าสวยและก็ห้ามพลาดในสวิตเซอร์แลนด์โดยทริปรอบใหม่นี้นะครับทุกคนสามารถเดินทางไปกับพวกเราได้วันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนี้เหลือเพียง สี่ ที่สุดท้ายเดินทางไปด้วยกันกับ IceBank Diary เก็บครบทุกไฮไลท์ราคาไม่ถึงแสนตั้งแต่เทือกเขาแอลป์ตอนกลางจนไปถึงตอนเหนือของประเทศสนใจ add ไลน์ด่วนเลยนะแล้วเจอกันในทริปครับ